สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเรื่องราวอัปเดตวงการลูกทุ่งต่างๆนะครับที่นำมาฝากกับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับหลายคนนะครับเชื่อว่าอาจจะรู้จักนุ๊กปายกันมากขึ้นแล้วนะครับแต่บางคนก็เพิ่งจะเข้ามาดูคลิปนี้นะฮะแต่ก็อาจจะยังไม่รู้ความเป็นมาเป็นไปประวัติต่างๆของนุ๊กธนดลและก็ป๊ายปายโอริโอนะครับวันนี้ที่นี่ลูกทุ่งนำมาฝากกันครับไปติดตามฟังกันเลยนะครับเริ่มต้นกันที่นุ๊กธนดลหรือนุ๊กธนดลสิริแววครับนุ๊กธนดลนะครับหรือว่านุ๊กธนดลสิริแววนั้นชื่อเล่นนุ๊กนิกครับเกิดเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2536 ที่จังหวัดสระบุรีครับโดยนุ๊กนั้นเป็นลูกชายคนโตครับแล้วก็มีน้องชายที่อายุห่างกันถึง 9 ปีด้วยกันเริ่มเรียนอนุบาลที่โรงเรียนในจังหวัดสระบุรีในระหว่างนั้นครับก็ได้ย้ายมาเรียนที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งก็ย้ายตามคุณพ่อนะครับเนื่องจากคุณพ่อนั้นต้องมารับราชการที่บ้านเกิดนั่นเองฮะจากนั้นครับเรียนระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านไผ่และมัธยมศึกษาที่โรงเรียนโนนศิลาวิทยาและก็จบปริญญาตรีนะครับคณะวิทยาการสารสนเทศจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับก่อนที่จะเข้าเป็นนักร้องแบบเต็มตัวครับก่อนที่นุ๊กธนดลนะครับจะเข้าเป็นนักร้องแบบเต็มตัวนุ๊กมีความใฝ่ฝันและก็รักในงานร้องเพลงเจ้าตัวเลยทำตามความฝันด้วยการเดินสายเป็นนักร้องประกวดสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างแต่ก็ไม่ทิ้งความฝันก่อนจะได้เข้ามาเป็นศิลปินในบ้านสิงห์มิวสิคครับจนเจ้าตัวได้มาร้องเพลงแข่งขันในรายการชุมทางเสียงทองในซีซั่นซุปเปอร์นักร้องงานเลี้ยงก่อนแฟนๆจะมาจับจิ้นกับนักร้องสาวเท่ป๊ายปายโอริโอจนเป็นคู่จิ้นลูกทุ่งอินดี้มาแรง 2020 ก่อนจะมีเพลงครบรอบวันเจ็บและเพลงคู่กับป๊ายปายในเพลงรักนะต้าววาฬตลอดจนเพลงคู่ขนานที่ทำ MV โดยนำชีวิตจริงและความจิ้นของนุกและป๊ายปายมาสื่อสารนั่นเองครับไปต่อกันที่ประวัติของป๊ายปายโอริโอนะครับป๊ายปายโอริโอหรือปายฉัตรนภาเขียวขำป๊ายปายโอริโอหรือปายฉัตรนภาเขียวขำโอริโอนั้นเป็นชื่อที่เรียกกันในกลุ่มเพื่อนที่ตั้งไว้ตั้งแต่ชั้นมัธยมครับปายนั้นเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของครอบครัวครับโดยปายเรียนมัธยมที่โรงเรียนมารีอุปถัมภ์ในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษต่อด้วยปริญญาตรีสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลก่อนจะเข้าทำงานที่ค่ายสิงห์มิวสิคโดยป๊ายปายนั้นนะครับทำงานอยู่ในค่ายสิงห์เรคคอร์ดในเครือของสิงห์มิวสิกก่อนที่จะได้รับโอกาสในการทำเพลงชื่อเพลงว่าบนดวงจันทร์และก็โสดนะครับจากการทำงานในฐานะศิลปินหญิงโดยสื่อสารเข้าใจง่ายในมุมมองความรัก แบบสาวหล่อสาวห้าวนั่นเองครับเมื่อนุ๊ก ธนดลและป๊ายปาย โอ้ริโอ้มาเจอกันในบ้านสิงห์มิวสิกความจิ้นก็บังเกิดขึ้นนะครับเมื่อทั้งคู่นั้นได้ถ่ายคลิปมุ้งมิ้งลงใน TikTok ในขณะเดียวกันทางค่ายก็มีไลฟ์สดใน Facebook จึงทำให้แฟนๆเนี่ยชอบในความน่ารักของทั้งคู่เลยทำให้มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและด้วยความน่ารักและความจิ้นทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้มีเพลงคู่ออกมาก็คือรักนะต้าววาฬออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันครับและยังมียอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากเพลงรักนะต้าววาฬนะครับก็ทำให้ทั้งคู่นั้นมีคนรู้จักและก็ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นมากขึ้นรวมทั้งงานโชว์ตัวและก็คอนเสิร์ตของทั้งคู่ก็มีอย่างต่อเนื่องเรียกว่านุ๊กปายเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งอินดี้คู่จิ้นที่มาแรงและก็น่าจับตามองและยังสร้างความน่ารักความฟินให้กับแฟนๆได้อย่างต่อเนื่องเลยจริงๆครับและนี่คือประวัติบางส่วนนะครับที่นำมาฝากกับแฟนคลับหลายๆคนที่อาจจะทราบบ้างและยังไม่ทราบบ้างนะครับจากที่นี่ลูกทุ่งครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์และก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ